ค่ะเช้านี้นะคะ
อันนี้
เรามาร้าน
อ๋อเขาจะ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์อ๋อ
ยอดชากาแฟโฟร์ นี้ก็จะ
ปังปิ้ง
ขายขนมปังปิ้งสวัสดีค่ะพี่
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่วันค่ะ
อันนี้ขายอะไรคะ โอ้
ขนมปังค่ะขนมปังปิ้ง
โหขนมปังพี่เขาน่ากินมากเยอะ
เนยนมเนยน้ำตาลจ้
ดูยี่ห้อขนมปังด้วย
เหรอคะ
า
ครับยี่ห้อ
ขายไงอะคะ
อันนี้คู่ละ10 บาทจ้า
หรอแล้วขนมปังนี่เป็นยี่ห้ออะไรอะ
อ๋ออันนี้ขนมปังนี่รับมาจากโรงงานเลยค่ะ
อ๋อโห
โรงงานมาส่งให้ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงคะ
อันเปิด6 โมงค่ะ
6 โมงเหรอขายถึงกี่โมงเนี่ย
ขายไปถึงนู่นเลยค่ะเที่ยง
อ๋อโห
เที่ยงบ่ายๆค่ะ
โหแกน่าจะขายดีนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้มาปกติ ร้านพี่เขาจะคนเยอะมากต่อแถวเป็นยาวเลยนะคะแต่ว่าวันนี้อะดูลูกค้าจะโล่ง
จ้า ช่วงนี้สายๆแล้วค่ะลูกค้าก็เริ่ม เข้าพื้นที่ทำงานกันหมดแล้ว
ๆมีอะไรบ้างอะคะพี่ร้านพี่
เนยนมเนยน้ำตาลจ้า
ขายอย่างเดียวเหรอขนมปัง
ปังปิ้งเนยนมเนยน้ำตาล
ก็มีร้านน้ำด้วย
นี่มาจากไหนคะเนี่ย
จากไหนกันเนี่ย
งูมาจากช่องนิชาค่ะ
อ๋อนิชา
ช่อง YouTube นิชา
อ๋อ
นิชาชาแนล
นี่หนูจะมารีวิวร้านพี่ ได้ข่าวว่าขนมปังพี่อร่อยมาก
ค่ะลองหรือยังคะ อร่อยจริงๆอันนี้ลูกค้าบอกนะ
อันนี้อยู่แถวไหนคะ
ที่หารามจ้า
อ๋อพิกัดที่เคหารามนะคะ คู่ละ10 บาท ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ ลองแวะมาซื้อไปทานได้ตอนเช้าๆนะคะ
วันนี้ลมแรงค่ะ
ก็มีพี่เขาจะขายแล้วนะคะ กาแฟด้วยนี่ ยอดชากาแฟโฟร์ อุ้ยแก้ว20 บาทเองค่ะ โอ้ถูกมากเลยเลย
รับบัตรด้วย รับบัตร สวัสดิการด้วยนะ คนละครึ่งก็รับนะคะ คนละครึ่งก็รับจ้า
แต่ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลย
ปิดแมสก่อน ปิดแมสก่อนเลยจะบอกว่าแม่ค้าทำไมไม่ใส่ไม่ปิดแมส
แวะมาได้นะคะ ขนมปัง นี่โอ้โห